5 อันดับจอมโหดแห่งจักรวาล และนี่ก็คือ 5 สุดยอดวัตถุอวกาศที่ส่องแสงสว่างเพื่อที่จะปกครองจักรวาลนี้ อวกาศจะต้องกลายเป็นชิ้นๆ ด้วยสุดยอดพลังแสงสว่างจากดินแดนสุดไกล จะฉายทั่วจักรวาลนี้ อันดับที่ 5 R136A1 เจ้าผู้ปกครองจักรวาล งดงามด้วยแสงอันร้อนแรงจากห้วงอวกาศลึก แผดเผาผิวดาวจนวินาศสันตะไลมันสว่างกว่าดวงอาทิตย์รวม 8,700,000 เท่า มวลรวม 265 เท่าของดวงอาทิตย์ ตัวเลขนี้น่ากลัวมาก เพราะเรากำลังพูดถึงวัตถุที่หนักกว่าหลุมดำ และมีความสว่างเท่าดวงจันทร์ แม้อยู่ห่างไกลร่วมพันล้านเท่า มันหนาแน่นกว่าบรรยากาศโลกรวม 10 เท่า และร้อนแรงกว่า 50,000 องศาเซลเซียส ขนาดของมันเกือบเท่าวงโคจรดาวพุธ พี่น้องในระบบ RA 136 ก็เป็น Blue Hyper Giant ทั้งสิ้น อันดับที่ 4 S5 0014 บวก81 หรือ Supermassive Black Hole สุดยอดควอซาร์ทรงพลังสว่างถึง 300 ล้าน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 เท่าดวงอาทิตย์ เป็นหนึ่งในวัตถุทรงพลังแบบโคตรๆในเอกภพของเรา ความสว่างสมบูรณ์อาจสูงถึง 31.5 แมกนิจูด ดวลความสว่างกับดวงอาทิตย์ได้ในระยะหลายร้อยปีแสง แกนกลางคือหลุมดำยักษ์ที่มีความหนักถึง 40 ล้านล้านล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ตามรายงานจากปี 2010 แต่รายงานนี้อาจประเมินขนาดหลุมดำสูงไป ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ อันดับที่ 3 HD 100546b ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ใหญ่ที่สุด อาจมีขนาดถึง 6.5 เท่าของดาวพฤหัส มวลที่มากร่วม 20 เท่า ทำให้ถ้าจับมันมาวางกลางระบบสุริยะ คงวุ่นวายไม่น้อย ด้วยแรงเหวี่ยงอันสุดยอดของมัน อันดับที่ 2 IC 1101 ด้วยขนาดมหึมาถึง 5,800,000 ปีแสง ทำให้กาแล็กซี่ IC 1101 มีขนาดใหญ่โตและทรงพลังอย่างที่สุด มีดาวมากกว่า 100 ล้าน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 ดวง และเป็นสมาชิกสำคัญในกระจุกเก่าแก่ขนาดใหญ่นามอาเบล ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญในบิ๊กแบง อันดับที่ 1 Hercules Corona Borealis Great Wall ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่ค้นพบขนาดนี้มีขนาด 6,000 ล้านล้านลบ 10 ล้าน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 ปีแสง เป็นกำแพงในอวกาศขนาดยักษ์ที่เปิดกว้างให้กำเนิดฝูง gamma ray burst จำนวนมหาศาล อาจมีความยาวถึง 18 ล้านล้านล้านลบ 23 ล้านล้านล้านปีแสง ถ้าวัดด้านยาวสุดกำแพงจักรวาลนี้มักเป็นแหล่งที่ให้กำเนิดแสงอันทรงอานุภาพเสมอสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมพากย์และทีมตัดต่อของช่องอวกาศน่ารู้ด้วยนะครับผม คลิปใหม่มาทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ